สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ราศีเมษทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตทักทายกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว เป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของ ราศีเมษนะครับ หรือว่าหากท่านยังไม่ทราบลัคนาของตัวท่านเองเนี่ย นะครับ ก็ยังสามารถใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงของ วันที่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมของทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็คือคนราศีเมษนั่นเอง ก็สามารถที่จะใช้อ้างอิง ดูคำพยากรณ์ใน อี พี นี้ได้เช่นกันอยู่นะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็มาว่ากันกับเนื้อหาของ คำพยากรณ์ในเดือนนี้กันนะ สำหรับชาวเมษในเดือนกรกฎาคมนั้นนะครับ ดาวพระอังคารดาวประจำตัวหรือก็ดาววาสนาเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเลย นะครับ ยังก็ยังคงอยู่ที่เรือนพันธุ นะ ยังคงเป็นช่วงที่มุมของดวงดาวนั้นท่านอ่อนกำลังอยู่ แถมก็ยังโดนพระเสาร์เล็งข่มอีกต่างหากนะครับ แต่ยังดีที่มีดาวพระศุกร์ดาวปัตตนิดาวคู่ผู้มีสัญญาร่วมกันเนี่ยยังคงหนุนนำอยู่ นะ ดาวพระศุกร์นั้น อยู่เป็นราชาโชคแต่ก็ได้รับอิทธิพลจากการข่มจากพระเสาร์ด้วยเช่นกัน ผมกำลังจะบอกกับชาวเมษว่าอย่างนี้นะครับ ดวงชะตาครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังนั้น ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรเลยล่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกหรือว่าปากแรกของเดือนนั้นก็ยังไม่โอเคเท่าที่ควรนะครับ ก็ยังจะมีเรื่องจุกจิกหลายสิ่งหลายอย่างกันอยู่ มันมีความกังวลหรือว่า ถูกแรงบีบบังคับในเรื่องของการของงานอยู่นะ ดาววาสนานั้นอ่อนกำลังมันทำให้อำนาจประจำตัวบารมีประจำตัว เออก็มีราศีที่หม่นหมองลงด้วยเช่นกัน และสิ่งที่ผมอยากจะบอกแล้วก็แนะนำก็คือนะครับ ช่วงปากแรกของเดือนนั้นประมาณตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิบหก กรกฎาคมเลยนะครับ พยายามอย่าทำตัวโดดเด่นมาก หลีกเลี่ยงทุกการปะทะในทุกกรณีนะครับ ให้อยู่กับตัวเองใช้เวลากับตัวเองให้เยอะๆ การงานความรับผิดชอบของอะไรที่ตัวเองมีอยู่ก็ขอให้ตั้งใจทำนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงงานที่มันต้องทำร่วมกันเป็นทีม เพราะว่าคุณจะถูกกดดันถูกบีบบังคับเอารัดเอาเปรียบ หรือแม้แต่ถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านาย ที่เป็นในลักษณะเป็นผู้ชายนะผมว่าหรือแม้แต่ผู้ร่วมงานเองก็มักจะนำปัญหาความเดือดร้อน แล้วก็จ้องจับผิดคุณเนี่ยพยายามที่จะหาเรื่องให้กับคุณอยู่เสมอๆ ช่วงปักแรกให้ปล่อยวางเรื่องของคนให้เยอะนะครับ อย่าไปต่อล้อต่อเถียงเลยจังหวะอะไรโอกาสอะไรมันก็ยังไม่ได้นะครับ คุณก็มักจะตกเป็นรองอยู่วันยังค่ำนั่นแหละครับ บางทีความกดดันมันก็ถาโถมเข้ามาคุณเองก็ค่อนข้างที่จะเครียดอยู่ เออมันทำให้แรงฮึดสู้ต่อก็ยิ่งร่อยหลอลงไปอีก ผมว่าชาวเมษหลายท่านเนี่ยที่เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองช่วงนี้ก็น่าจะกำลังหาวิธียื้อธุรกิจของตัวเองอย่างเต็มที่เหมือนกันล่ะนะครับมันมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่ เออกังวลกับ ผลลัพธ์กับรายได้เมื่อเทียบกับ แรงที่ทุ่มลงไปลงทุนลงไปมันไม่สมดุลกัน ก็ขอให้ระมัดระวังปากเสียงกับคนใกล้ตัวนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละชาวเมษเนี่ยหลายท่านก็อาจจะจุกจิกอึดอัดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชานั่นแหละครับ แต่ก็ไม่ถึงกับขัดแย้งอะไรใหญ่โตนะมันเป็นในลักษณะของ การพูดสั่ง ซ้ำๆจ้ำจี้จ้ำไชในเรื่องของการงานมากซะจนเกินไปมันเหมือนกับ เขาไม่เชื่อใจในฝีมือของคุณอะไรประมาณนี้นะครับ เหนื่อยครับปากแรกของเดือนนี้ค่อนข้างที่จะงานเยอะภาระหน้าที่เองที่จะต้องจัดการรับผิดชอบ เยอะมากครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือสุขภาพนั่นแหละที่อยากจะเตือนอีกข้อนึง นะบางทีคุณไปตึงเครียดกับการกับงานมากซะจนเกินไปมันมีโอกาสต้องล้มหมอนนอนเสือได้ด้วยนะ ฉะนั้นปักแรกทำอะไรก็ อย่าห้าวมากนะครับ <laughs> save save ตัวเองไว้บ้างนะชาวเมษนะ แต่พอขยับเข้ามาปักหลังของเดือนแล้วเนี่ยนะครับคือตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบหก สิบเจ็ด เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนู่นแหละ นะดวงชะตาจะพลิกกลับมาดี กำลังวังชามันก็จะเริ่มกลับมากระปี้กระเป๋ามากขึ้นแรงใจก็จะมีแรงฮึดสู้ด้วย ให้ลองเอาไปสังเกตดูนะครับโอ้ยหนึ่งวันนี้อยากจะให้มันมีตั้งยี่อ่าตั้งสี่สิบแปดชั่วโมงไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจะได้เคลียร์งานสะสางงานดั่งใจหวังสักทีหนึ่งสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยถึงแม้จะยังคงเหนื่อยอยู่ แต่ว่าใจก็จะเด็ดเดี่ยวมากกับทุกบททดสอบที่มีเข้ามา แต่ก็ยังดีนะที่คุณมี คนดีๆมีมิตรดีๆมีมิตรแท้ที่คอยเคียงข้างคุณกันมานะครับเดินตามกันมาเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนสนิทกันมากเลยหรืออาจจะเป็น เป็นคู่เป็นแฟนคุณก็ได้นะครับที่เขาคอยทำงานอยู่เคียงข้างคุณนั่นแหละถึงแม้ว่าจะยังมียามที่พูดมากจนรำคาญใจอยู่บ้าง แต่มันก็เป็นในส่วนของเรื่องงานนั่นแหละนะอย่าไปใส่ใจอะไรมากส่วนเรื่องความสัมพันธ์ความรักก็ยังดีอยู่นะครับฉะนั้นอีกหนึ่งอย่างที่ผม อยากจะบอกกับชาวเมษก็คือเดือนนี้คุณต้องแยกแยะให้ออกนะครับระหว่างเรื่องของงานกับเรื่องของส่วนตัวนะครับหากแยกแยะ ไม่ออกชีวิตของคุณก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีความสุขหรอกครับเดือนนี้ต้องแยกแยะนะ แล้วก็อย่างที่บอก ไปนะครับหลายคนที่ทำงานอยู่กับคู่กับแฟนของตัวเองเนี่ย นะก็หวังใจร่วมกันนั่นแหละครับในเรื่องของการสร้างหลักปักฐาน การก่อร่างสร้างตัวสร้างครอบครัว เป็นช่วงที่ ต้องก่อต้องเกิดช่วงเติบช่วงโตของชีวิตครอบครัวนะครับ ก็เอาเป็นว่าพอขยับเข้าไปปักหลังของเดือนแล้วนะความตึงเครียดในเรื่องของการของงานก็จะเบาลงไปเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการงานนั้นมันจะลดน้อยถอยลงไปนะ ดาวพระเสาร์ดาวการงานก็ยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ การงานภาระหน้าที่ก็ยังมีเต็มเปี่ยมเต็มล้นเหมือนเดิม แต่ก็อาจจะเพิ่มเติมเข้ามาตรงที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระหน้าที่ของคุณนั่นแหละ ฉะนั้นถ้าทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับ พยายามกระจายงานนะครับ หาคนเข้ามาช่วย ปักแรกการงานที่เป็นในลักษณะของเป็นทีมงานอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าปักหลังการทำงานเป็นทีมจะกลับมาอนุนส่งเสริมชะตาในเรื่องของการงานของคุณมากกว่า ดาวพระพุธดาวสหัชชะสังคมเพื่อนร่วมงานคนรอบๆข้างตัวคุณเนี่ย โคจรข้ามเรือนย้ายมาอยู่ที่เรือนพันธุอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ดาวปุตตะ แล้วก็ดาวพระอาทิตย์เองก็ได้มาตรฐานเป็นมหาจักรด้วยนะครับ คนที่เป็นเจ้าของงานหรือก็อาจจะมี คนเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่มีบริวารใหม่ๆเข้ามาช่วยงาน หรือถ้าเป็นงานอิสระงานฟรีแลนซ์นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะมีโปรเจกต์นะระยะสั้นๆหรือจ็อบใหม่ๆเข้ามาให้ได้ทำให้ได้จัดการ หรือมันก็อาจจะหมายถึงชีวิตของพวกคุณในช่วงนี้ นะครับ มันมีความผูกติดผูกพันอยู่กับบริวารลูกหลานคนในบ้านในครอบครัวของตัวท่านเองนั่นแหละ อาจจะพูดยากปากเปียกอยู่บ้าง แต่ว่าชีวิตก็มีความสุขดีนะครับ ดังนั้นไปปลายเดือนนะครับ ตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเลย คนมีคู่มีแฟนแล้วนะ หากอยากที่จะมีทายาทมีน้องขึ้นมานะครับ ก็มีโอกาสสูงมากนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่พร้อมก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะ เอาเดี๋ยวเราก็ค่อยไปว่ากันในเรื่องของคู่เพิ่มเติมนะครับ เรามาขัดจังหวะกันเรื่องของ การเงินการทองรายรับรายได้กันสักนิดนึง ดาวการเงินของชาวเมษเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์นั้นจะได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค และก็ดาวพฤหัสที่เป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่เนี่ยก็เข้ามาสถิตอยู่ในเรือนราพะ ส่วนดาวราพะเองก็ไปอยู่ที่เรือนการเงิน ในแง่ของการงานผลงานรายรับรายได้นั้น ยังคงเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ยังสามารถที่จะหาเงินหาทองได้ดีอยู่ การงานที่ทำก็ยังคงให้ผลในเรื่องของรายได้ได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าปักแรกของเดือนก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับ ดาววาสนาท่านอ่อนกำลัง แล้วก็ยังมีดาวพระเสาร์ข่มอีก ดาวการเงินเองก็เช่นกันนะครับ ถึงแม้จะเป็นราชาโชค แต่ก็โดนอิทธิพลของพระเสาร์ข่มด้วยเช่นกัน ถึงแม้จะบอกว่ารายรับรายได้มันยังคงหาได้อยู่ ยังคงไปได้อยู่ แต่ว่าตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะเป็นกังวลแล้วก็คิดมากอยู่ มันอาจจะเป็นเพราะว่า นะครับ รายรับรายได้ที่เคยทำได้นั้นมันลดน้อยลงไป หรือถ้าทำงานประจำอยู่ก็อาจจะเท่าเดิมนั่นแหละ แต่ว่า คุณอาจจะมองว่างานมันหนักไปนะ ตัวคุณอาจจะคิดว่ามันไม่คุ้มค่ากับแรงที่ลงไปด้วย ประกอบกับรายจ่ายช่วงนี้มันจะเยอะมากเป็นพิเศษในช่วงปักแรกนะครับ ดาวพระเสาร์นอกจากจะเป็นดาวการงานแล้วมันก็ยังเป็นดาวกรรมเก่าด้วย ก็อาจจะมีเหตุต้องเสียตังไปกับการเจ็บป่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของตัวเองหรือว่าแม้แต่คนในครอบครัวด้วยเช่นกัน นี่แหละครับถึงได้เตือนให้ระวังสุขภาพให้ดีในช่วงปักแรกนะ หลายคนก็อาจจะมี ค่าใช้จ่ายไปกับการเดินทางจ่ายไปกับน้ำมูกน้ำมันพวกนี้นะ หรือว่าจ่ายไปกับเรื่องของรถของราการซ่อมการแซมการปรับปรุงบ้านด้วยเหมือนกันการปรับปรุงที่ดินพวกนี้นะครับมันมีการลงทุนอยู่มันมีการใช้จ่ายอยู่หรือแม้แต่หนี้สินระยะยาว หนี้สินเก่าๆของตัวเองที่ก่อเอาไว้ จำเป็นต้อง ยังรับผิดชอบอยู่ก็จำต้องจ่ายอยู่นะครับ หรือแม้แต่กับคนใกล้ตัวกับญาติพี่น้องเนี่ยที่อาจจะเข้ามาขอความช่วยเหลือนะครับในด้านการเงิน ก็อาจจะมีต้องได้ช่วยเหลืออยู่บ้างนะครับก็เป็นคนเก่าๆที่คุณเคยช่วยมาตลอดนั่นแหละ <laughs> พยายามหลบหน้าให้ดีก็แล้วกันในช่วงปักแรกนะหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองก็เช่นกันด้วยดาววาสนาที่ท่านอ่อนกำลังเนี่ยมันแพ้ทางนะอ่าพยายามอย่าไปสร้างหนี้เพิ่มเติมก็แล้วกันแม้แต่เรื่องของการพนันขันต่อหรือความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆก็เช่นกันนะครับก็อาจจะมีแต่เสียกับเสียแล้วก็ตกเป็นรองได้ง่ายมากเลยทีเดียว แต่ว่าพอขยับย้ายเข้ามา ในช่วงปักหลังของเดือนนะครับการเงินนะจะขยับดีขึ้น จะลงทุนอะไรวางแผนใช้จ่ายเงินอะไรถ้าลากข้ามมาปักหลังได้ก็จะเป็นการดีมากเลยนะครับ เพราะมันหรือว่าแต้มต่อของตัวคุณนั้นจะไม่ตกเป็นรองเหมือนช่วงปักแรกแล้ว นะครับส่วนเรื่องของความรักนั้นนะครับก็อย่างที่ได้พูดไปแล้วนั่นแหละ ก็ขออนุญาตเสริมเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะกับคนมีคู่แล้วนั้น มันก็อาจจะมีประปนกันไปนะอาจจะสามวันดีสี่วันจุกจิกหรือเช้าเนี่ยยังยิ้มแย้มอยู่แต่พอตกบ่ายนั้นก็บึ้งตึงแล้วเอออะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้า ถามว่ารักยังไปกันได้ไหมผมก็ยังบอกว่ายังรักกันดีอยู่นะยังไปกันได้นะครับแต่ว่า เออจริตมันไม่เข้าตากันนะทำอะไรมันก็ขัดหูกัดตาไปซะหมดนะมันไม่ได้ดั่งใจ แต่ก็ยังช่วยเหลือกันดีอยู่นะมันเหมือนกับว่ามันมีปัญหาอะไรเก่าๆบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำทิ้งเอาไว้แล้ว เอ่อคู่เขาต้องมา เข้ามาช่วยเข้ามารับผิดชอบร่วมด้วยเนี่ย ก็ทั้งช่วยทั้งโมโหนั่นแหละ ดังนั้นอย่างที่ได้บอกนั่นแหละครับ พยายามแยกแยะให้ออกระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานนะครับ งานก็อาจจะมีจุกจิกนะ อาจจะมีจิจะอยู่บ้างอารมณ์พวกนี้ แต่พอตกเย็นมา <laughs> เข้าห้องนะครับ ก็อาจจะจูจีจ้าจ๋ากันอยู่อะไรประมาณนี้แหละครับ ยิ่งงานหนักปะทะกันเยอะ เรื่องบนเตียงก็ยิ่งจะรุ่มร้อนรุ่มเรา <laughs> นะ คนที่ยังไม่พร้อมนะครับ ป้องกันให้ดีนะ อันนี้เตือนกันอีกรอบนึง ส่วนคนโสดนั้นนะครับ ผมว่าน่าจะมีใครบางคนเดินเข้ามาในใจคุณบ้างแล้วล่ะ แต่มันก็อาจจะเป็นความรักแบบกล้าๆกลัวๆยังไงไม่รู้นะครับ เพราะไอ้ดาวศุกร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น ราชาโชคแต่ก็โดนพระเสาร์ข่มเป็นคู่ศัตรูเสี้ยนหนามกับพระเสาร์ ไอ้รักมันก็รักล่ะแต่ว่ามันก็มีกังวลอยู่มันเป็นความรักที่ อาจจะแฝงมากับความทุกข์ใจปะปนมากับความ อึดอัดใจบางอย่างอยู่มันอาจจะเป็นการแอบรักแอบชอบหรือมันก็อาจจะเป็นการรักที่ยังเปิดเผยไม่ได้ยังออกหน้าออกสื่อเปิดหน้าเปิดตาให้คนรับรู้อะไรมากไม่ได้อะไรประมาณนี้มันมีอะไรบางอย่างที่กั้นขวางเอาไว้อยู่นะ แต่ว่าโดยรวมแล้วงานก็ยังดีอยู่นะงานยังเยอะอยู่ปักแรกถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนบ้างเรื่องของการใช้จ่ายบ้าง แต่ว่าปักหลังเข้ามาก็จะพลิกกลับมาสบายหลั่นล้าขึ้นเองนะครับเรื่องความรักเองก็เช่นกันดาวคู่ผัวตัวเมียอย่างพระอังคารกับพระศุกร์ก็ยังคงเกาะเกี่ยวกันไปได้อยู่ยังคงรักกันอยู่ยังคงแซบกันอยู่นะครับถ้าไม่มีไม่มีเรื่องของมือที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแล้วกับชาวเมษ ถึงแม้ว่ามันอาจจะ มีบททดสอบในใจ อยู่บ้างนะครับก็พยายามใจเข้มแข็งเอาไว้นะครับชีวิตคุณจะไม่วุ่นวายนะหากไม่มีเรื่องเหล่านี้เอ้าก็ขออนุญาตฝากกันเอาไว้เท่านี้กับชาวเมษนะครับ ขอบพระคุณมากๆทุกการติดตามทุกกำลังใจการรับฟังคอมเมนต์นะครับทุกยอดไลค์ยอดวิวขอบพระคุณมากๆแล้วมาพบกันใหม่กับคำพยากรณ์เดือนถัดไปเดือนสิงหาคมนะครับ สำหรับเดือนนี้ อี พี นี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ